สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมเอานาฬิกา Hamilton อีกหนึ่งในคอลเลกชันของทาง American Classic เนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะคืออยู่ใน Intra-Matic Chronograph H นะครับ ซึ่งจะเป็นนาฬิกากลไกระบบโครโนกราฟที่มีรูปแบบการทำงานแบบกลไกไขลานนะครับ ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกากลไกไขลานนะครับ และต้องการความคลาสสิกความซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยเรือนนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับก็เราเคยเห็นในรูปแบบอัตโนมัติไปแล้วนะครับ ทางที่ผมรีวิวเนาะก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ แต่ระบบอัตโนมัติเนี่ยในส่วนของตัวตำแหน่ง หกนาฬิกาเนี่ยเราจะเห็นเขาแสดงวันที่ใช่ไหมครับ แต่เรือนเนี้ยนะครับเป็น Intra-Matic Chronograph H เนี่ยจะถูกออกแบบมาใหม่นะครับ กลไกที่ใช้ที่เป็นระบบไขลานนี้ก็จะเป็นถูกพัฒนาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวกันรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ผมหยิบมาวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดสีขาวที่เราเรียกว่าแพนด้านั่นเองหน้าปัดแพนด้ากับอีกสีหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าเป็น reverse panda หรือว่าเป็นสีตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นหน้าปัดดำก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูทั้งสองเรือนนี้มันมีกลิ่นอายที่ค่อนข้างที่จะกินกันไม่ลงเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าดำล้วนขาวล้วนอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความที่ กลืนกันผสมผสานกันครับ คือบอกได้เลยว่าสองเรือนนี้เลือกยากจริงๆ ว่าจะเอาเรือนไหนอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้มีหน้าปัดนะครับหรือว่า case size นะ เรือนนี้เราจะเรียก case size หรือหน้าปัดก็ได้ เพราะว่าตัวหน้าปัดกับ case size เนี่ยห่างกันไม่เยอะนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบ มิล นะครับ ความหนานะครับจะบางลงกว่ากลไกอัตโนมัติรุ่นก่อนๆที่เคยทำออกมานะครับ ตัวนี้จะบางเพียงแค่ สิบสี่ มิล ถ้าเกิดเราเคยยังจำได้นะครับ ทางแบรนด์ Hamilton เคยทำระบบกลไกโครโนกราฟที่ทำมาเป็นแบบ รูปแบบของไขลานแล้วนะครับ แต่ความหนาของเขาเนี่ยค่อนข้างหนา แต่มารุ่นใหม่นี้นะครับ จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง Caliber เอช ห้าสิบเอ็ด นะครับ จะทำรูปแบบความบางเนี่ยจะบางลงกว่าเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ มิลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับจะสำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว การใช้งานในระบบกลไกไขลานกับอัตโนมัติเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่ามันคล้ายกัน แต่จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างกันบ้างเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยก็แทบไม่ต่างกัน แต่ถ้าเกิดการใช้งานเนี่ย อันนี้อาจจะมีความต่างกันนิดนึง อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นระบบกลไกไขลานเนาะ ผมเล่าไปเลยแล้วกันนะครับ เผื่อคนที่ชื่นชอบระบบไขลานไม่ว่าจะไปซื้อแบบไหนก็ตามนะครับ ก็เราต้องหมั่นมาไขลานนะครับ เวลาการไขลานเนี่ย ก็ไขลานให้มันรู้สึกแบบตึงๆอ่ะ อย่าพยายามไปฝืนให้มันจนแน่นจนเกินไปนะครับ มันมีสิทธิ์ลานขาดนะครับ อันนี้เราต้องจำไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในเครื่องตัวเนี้ยที่เดินเครื่องมาด้วย Caliber เอช ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาสำรองพลังงานสูงสุดเนี่ยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ เวลาเราขันแบบพอรู้สึกตึงๆนิดนึงเนี่ยเราก็หยุด พอเราหยุดหมุนปุ๊บเนี่ยอัตราการสำรองพลังงานเขาอะอยู่ได้แบบ คือแบบ ตามตามสเปคบอกเลยคือสูงสุดก็คือ หกสิบ ชั่วโมงนะครับ อาจจะตีไปประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงกว่านะครับ ก็แน่นอนครับ ถ้า สอง วันเนี่ยรับรองว่าไม่มีทางหยุดเดินแน่นอน อันนี้คือเราสบายใจได้เลยเพราะเราหมุนลาน ให้มันม้วนลานด้วยมือผ่านมือเราเอง เราจะรู้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นระบบอัตโนมัติเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่านาฬิกาที่เราใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยมันสำรองพลังงานไปแล้วเท่าไหร่หรือหรือว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่นะครับ ก็เว้นแต่นาฬิกาเครื่องนั้นอาจจะมี power reserve บอกนะครับ อันนี้เราก็ต้องหมั่นใส่นะครับ อันนี้จะมีข้อแตกต่างกันพอสมควร แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบใช้งานทั่วไปเราใส่ทุกวันเนี่ย ยังไงระบบอัตโนมัติก็ยังตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าเกิดระบบไขลานเนี่ยเราอาจจะต้องมาแบบหมุนรางทุกๆ สอง วันอย่างเงี้ยนะครับ หมุนเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆ สอง วัน อันนี้ก็ ค่อนข้างที่แบบดูคลาสสิกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือในรูปแบบของ case size รายละเอียดตัวเรือนตัวเครื่องต่างๆเนี่ยเรามาดูรายละเอียด detail ในส่วนของตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับ เรือนเนี้ยนะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูแบบวินเทจนะครับมากๆนะครับ ก่อนถ้าเราดูในหน้าปัดของเขาเนี่ยเราจะเห็นกลิ่นอายของนาฬิกาในยุคแบบ ยุคเก่ามาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขีดชั่วโมงต่างๆนะครับ ที่ทำออกแบบมาในลักษณะของแบบเป็นการเล่นสีนะครับ ของ lumibrite ต่างๆเนี่ยเป็นออกแนวแบบสีแบบเรเดียมออก sepia เก่าๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยก็ทำออกมาในรูปแบบของสีแบบเหลืองอ่อนๆนะครับ สีครีมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเข็มนาทีเข็มชั่วโมงต่างๆเนี่ยถ้าเราสังเกตตัวโคนเข็ม ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็ในส่วนของตัวเข็มจับเวลาที่อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาอย่างเงี้ยมันก็มีกลิ่นอายของความที่มันมีความคลาสสิกแล้วก็ความเรียบหรูอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ detail ของในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากแล้วก็จะมี detail ของการจับเวลาอย่างชัดเจนถ้าเรานึกถึงการจับเวลาเนี่ยก็แน่นอนครับกลไกที่จะมาพ่วงมาด้วยส่วนใหญ่นะก็จะเป็นการมาตรวัดความเร็วพวก tachymeter ต่างๆเรือนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดที่เป็นแพนด้าหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว reverse panda หรือว่าหน้าปัดสีดำนะครับ การทำเนื้องานของเขาเนี่ย คือกินกันไม่ลงจริงๆนะครับมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ คือ สลับสีอะว่าง่ายๆคือมันสลับสีกันเลยนะครับส่วนถ้าเกิดเราสังเกตดูในส่วนของตัวหน้าปัดสีดำเนี่ยตัวหนังสือเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดสีครีมเนี่ยตัวหนังสือเขาจะออกเป็นแนวสีดำนะครับก็มีความที่จะกินกันไม่ลงเลยทีเดียวนะครับสังเกตได้อย่างชัดเจนในส่วนของตัวเข็มจับเวลาในหน้าปัดสีดำเนี่ยมันจะทำออกมาเป็นสีแบบเหมือนหน้าปัดของฝั่งนี้เลยนะครับคือมันมีความสวยแล้วก็มีความแตกต่างกันแบบเป็นแบบ reverse นะครับก็ค่อนข้างโอเคอะนะครับคือบอกไม่ได้เลยว่าเรือนไหนสวยไม่สวยนะครับคือสวยกันทั้งสองเรือนนะครับวันนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยจะเป็นรุ่นของในรูปแบบของสายหนังนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ในสายหนังของเขาเนี่ยเป็นเบอร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็สายหนังของเขาเนี่ยจะเป็นหนังแบบลูกวัวที่ทำออกมาเป็นงานคราฟต์เป็นงานฝีมือนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเล่นแบบตรงโคนเนี่ยจะมีลักษณะหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวปลายเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะบางนิ่มนะครับ คือสายชนิดนี้คือมันจะนิ่มตั้งแต่วันแรกที่เราใส่เลยนะครับ ก็เป็นหนังแท้ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบฝาหลังแบบทึบนะครับ เป็นฝาหลังเกลียวแบบทึบนะครับ ไม่โชว์กลไกนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ คือรูปแบบของนาฬิกาในคอลเลกชัน American Classic หรือว่าในของทางแบรนด์ Hamilton ที่ในออกแนววินเทจประมาณเนี้ย ผมคิดว่าเขาพยายามปรับปรุงในรูปแบบของตัวเครื่องนะ แล้วก็ภาพลักษณ์หรือว่าสไตล์ของนาฬิกาเนี่ยเขาจะพยายามคงไว้ให้มันเหมือนเดิม อันนี้คือรูปแบบการนำเสนอของแบรนด์นี้เลยนะครับ ผมว่า ในประสบการณ์ของแบรนด์ที่ทำนาฬิกามาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ออโต้นะครับ หรือระบบใช้ถ่าน หรือว่าระบบอะไรก็ตาม หรือว่าอุปกรณ์ทางการทหารอื่นๆนะครับ คือแบรนด์ Hamilton เนี่ยเขาอยู่มานาน เขามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำในรูปแบบของแบบวินเทจคลาสสิกมากๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องยกให้เขาเลยนะครับ คือทำออกมาดีจริงๆนะครับ ก็อย่างเคสไซส์สี่สิบเนี่ย เวลามันอยู่บนข้อมือของผมเนี่ย ผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะพอเหมาะ สุดๆนะครับ ใครที่ข้อแขนเล็กกว่านี้ก็สามารถไปเจาะรูเพิ่มได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เป็นสายหนังที่สามารถเจาะรูเพิ่มได้ แล้วก็ คุณสุภาพสตรีหรือผู้หญิงอย่างเงี้ย เราแบบใส่คู่กันอย่างเงี้ย ก็สามารถเจาะรูให้มันให้มันเล็กลงไปอีกได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยใส่เนี่ยก็เหลือประมาณ ยังเหลือรูอยู่ประมาณสองรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในตอนกลางคืนของเรือนเนี้ยมันก็จะมีกลิ่นอายของนาฬิกาแบบทางการทหารแบบเก่าๆอยู่นะครับ ก็พรายน้ำหรือว่าซูเปอร์โนวาของเรือนเนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ออกเป็นสีเขียวคลาสสิกแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าสีนี้ต้องเป็นสีเขียวแน่นอนนะครับ อ่า โดยรวมแล้วผมว่านาฬิกาเรือนเนี้ยมันมี มันมีกลิ่นอายมากกว่านาฬิกาไขลานทั่วไปอ่ะ มันมีเหมือนเป็นแบบ ประวัติศาสตร์ศิลปะ หรือว่ามันเป็นกลิ่นอายของนาฬิกางานฝีมืออยู่ในเรือนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบแบบนาฬิกาแบบออกแนวแบบคลาสสิกเก่าๆ แล้วก็แฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ การขึ้นลานผ่านเม็ดของรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเนียนมือนะ ใครที่เคยใช้ระบบกลไกไขลานอยู่แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนกับรุ่นนี้เลยนะครับ การขึ้นขึ้นลานของเรือนนี้มันเหมือนเราใช้นาฬิกาอัตโนมัติเลยนะครับ คือมันมีความเนียนมือมากนะครับ มันไม่เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาไขลานนะครับ อันนี้คือต้องยกให้เลยว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยจริงๆนะครับ ก็ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ การใช้งานฟังก์ชันจับเวลากับกลไกไขลานก็ค่อนข้างที่จะไม่มีที่ตินะครับ เวลาเรากดปุ่มบนนะครับ ก็ต้องออกแรงนิดนึงครับ เพราะว่าในระบบกลไกเนี่ย ถ้ามาพ่วงด้วยระบบโครโนกราฟเนี่ย เราอาจจะต้องกดออกแรงนิดนึงเป็นธรรมดานะครับ อันนี้รวมถึงระบบอัตโนมัติที่พ่วงมาด้วยกับกลไกโครโนกราฟด้วยนะครับ ก็พอมันวิ่งเนี่ยนะครับ ครบในตำแหน่ง สิบสอง เนี่ย ในขีดฝั่งนี้นะครับ มันก็จะขยับ หนึ่ง ขีด แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นเข็มวินาทีของของเรือนนี้นะครับ ก็ถ้าเราอยากให้เขาหยุดเราก็กดปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพอเรากดปุ่มล่างเนี่ยมันก็จะดีดกลับแบบแบบไม่มีไม่มีความนัวนะ ถ้าถ้าพวกกลไกต่างๆเนี่ยเวลาเราดีดกลับเนี่ยมันจะดีดกลับแบบพริบตาเดียวเลยนะครับ เพราะมันเป็นการปล่อยจักรปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนแบบกลไกค่อนข้างที่จะกลไกเป็นแบบแมนนวลนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครเคยศึกษาเรื่องเครื่องมาเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่ามันมีอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะซับซ้อนเลยทีเดียว มันไม่เหมือนพวกแผงวงจรหรือแผง circuit ต่างๆ ที่ถูกออกแบบวางโปรแกรมไว้ว่าให้มันหมุนกลับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเรือนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสองเรือนนี้นะ ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากสั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็เรือนนี้นะครับหรือว่ารุ่นนี้จะมีมาในรูปแบบของสายสเตนเลสด้วยนะครับ ราคาของเขาก็จะแตกต่างกันเหมือนกัน ถ้ามาในรูปแบบของสายหนังเนี่ยราคาป้ายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดมาในรูปแบบของสายสเตนเลสเนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะแพงขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย อันนี้คือราคาป้ายนะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะครับใครที่สนใจนาฬิกาเรือนนี้ก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code ท้ายคลิปแล้วก็ทักมาสอบถามราคาได้นะครับ ก็ฝากร้านไว้ทาง Shopee ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบผ่อนชำระ ส่วนใครที่ถนัดแบบโอนเงินอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีราคาพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ยังไงวันนี้ทางวิมลท่าแพทางผมเนาะบอสนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ